ไปยืนต้อง
ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้สวนอิ่มสุข Happy Garden by B พาเที่ยวชมสวนนะคะ ต้นกล้าพันธุ์พริกนะคะ วันนี้มาเจอ สวยงามมากนะคะ สวยมากนะคะ เดี๋ยวจะพาชมก่อนนะคะ สวยมากค่ะ พันธุ์อะไรบ้างครับ
ตัวนี้เป็นของไอ้ <coughs> พริกอัมพวาโกครับ
อ๋ออัมพวาโกนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 25 วัน
อ๋อ
25 วัน เพราะว่า
เพาะกล้าไว้ประมาณ25วันนะคะ
ถ้าอายุการปลูกจริงก็ประมาณ45
ค่ะ
วันครับพี่
ค่ะ
ครับ
อ๋อ45วันถึงจะเอาลงพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ได้ใช่ไหมคะ
ถูกครับถูกครับ คือตอนนี้เราเตรียมไว้ให้กับ
อ๋อ ค่ะ
ปลูกเองบ้างแล้วก็ <coughs> ให้กับกลุ่มลูกค้า
ค่ะ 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 สวยงามมากนะคะ ทำไมถึงมาทำพันธุ์นี้ล่ะคะ ถึง มันมีดียังไงล่ะคะ มันดียังไง สำหรับมันต้องการสภาพ ดินฟ้าอากาศไหมคะ หรือ ยังไงคะ อยากจะทราบตรงนี้อะค่ะ ไม่ค่อยจะมีความรู้เท่าไหร่อะค่ะ ตรงนี้ <coughs>
จริงๆ <coughs> ของอัมพวาโกนี่
ค่ะ
ต้นมันใหญ่ใหญ่ๆนะครับทรงพุ่มใหญ่แล้วก็ <coughs> ผลผลิต
ค่ะ
จะสูง
อ๋อ ผลผลิตจะสูงใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างต้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะ ผลผลิตเราจะคิดยังไงต่อต้นคะ
โอ้ยเก็บครั้งหนึ่ง เก็บหนึ่งครั้งก็ <coughs> กิโลหนึ่งได้
อ๋อ ต้นหนึ่งต่อกิโลเลยเหรอคะ
ครับ
ค่ะ มันจะลูกใหญ่ๆ เป็นพริกแดงๆ ที่เขากำลังนิยมใช่ไหมคะ
ตลาดต้องการค่ะ
ค่ะตลาดต้องการมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ เป็นพันธุ์ที่ตลาดต้องการมากนะคะ
ก็
ตรงนี้จะเป็นพันธุ์อัมพวาโกนะคะ จะบอกว่าแถวละแวกนี้นะคะ ใน ตรงนี้ไม่มีใครทำได้นะคะ ตรงนี้น้องเขาก็มีความรู้ความสามารถนะคะ
กำลัง เริ่มทำใหม่ครับช่วง
ค่ะกำลังเริ่มทำนะคะ
นี้เป็นชุดแรกชุดแรกครับ
เป็นชุดแรกของน้องนะคะ
ครับ ครับผม
พอดีเรามาเจอพอดีนะคะ เราถือว่าเราเป็นโชคดีมากๆนะคะ ตรงนี้
ผลผลิตนะคะใช้เวลาปลูกประมาณ
ค่ะผล
2 เดือนครึ่งถึง3
2 เดือน
เดือนก็เก็บ
2 เดือนครึ่งถึง
อ๋อ
ได้แล้วครับ
3 เดือนนะคะ
2 เดือนครึ่งนะ คุณพี่สนใจที่จะทำไหมคะ
ถ้าใครสนใจมาติดต่อได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะเพาะไว้เยอะๆเลยเผื่อลูกค้า
ค่ะ ตอนนี้มีไว้เท่าไหร่แล้วคะ ตอนนี้มีประมาณกี่ต้นคะคุณพี่
12,000 ต้น
12,000 กว่าต้นค่ะ
หนึ่ง
12,000 กว่าต้นนะคะ
ครับผม
ค่ะ
2,000 กว่า
แล้วตอนนี้กี่วันแล้วคะเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยกี่วันแล้วคะคุณพี่
25 วันนะคะยังไม่ถึง3เดือนนะคะ
อ๋อ 25วันสวยงาม
ยังไม่ถึง 30วัน
ยังไม่ถึง45วัน
มากนะ ค่ะ ถ้า45แล้วคือต้องไปลงที่พื้นที่เราเตรียม
ค่ะต้องเอาลงปลูกค่ะ
ค่ะเตรียมลงพื้นที่ที่เราเตรียมเอาไว้ที่จะต้องไปปลูก
จ้ะ จ้ะ
ในแปลงของเรานะคะ
ค่ะ
แปลงนี้เราต้องเตรียมยังไงบ้างคะคุณน้องคะ คุณน้อง
การ
แปลงทำยังไงบ้างครับ
เราก็
ก็เบื้องต้นเราก็ต้องไถดินแล้วก็พรวนดินแล้วก็ตากไว้นะครับสักประมาณ2
ค่ะ
อาทิตย์2 อาทิตย์แล้วก็กำจัดวัชพืช
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ <coughs> อาจจะมี
ปุ๋ยเหรอคะปุ๋ยคอกใส่
ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ เราจะนำปุ๋ยคอก
ครับ
มาใส่ด้วยโดยการที่ให้รถปั่นเลยใช่ไหมคะ
ปั่นดินเลยครับปั่นดิน
ค่ะ ปั่นดิน
อ๋อปั่นดิน
แล้วก็อาจจะมีกันพวก รากเน่านะครับอาจจะเป็นพวก
เราใช้ฟูรดาน
กลุ่มไตรโคเดอร์มาถ้าเป็นอินทรีย์นะครับ
อ๋อไตรโคโดมานะคะถ้าเป็นผักถ้าเป็นพืชอินทรีย์เราใช้อะไรนะคะ
ไตรโคเดอร์มาครับ
อ๋อไตรโคโดมาค่ะค่ะ
แล้วก็ ปั่นก็ ปั่นไปกับปุ๋ยเลยครับ
ปั่นรวมกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างเช่นเราจะปลูก100ต้นนี้เราจะต้องใส่ปุ๋ยคอกเท่าไหร่ครับ
ปุ๋ยคอก
ถ้าสมมุติว่า100ต้นนะคะพริก100ต้น ค่ะ
ถ้าเทียบเป็นไร่ดีกว่าเนอะ
เอาเป็นไร่ดีกว่าก็ได้ค่ะได้
เป็นไร่เป็นไร่ถ้าสักไร่
หนึ่งไร่นะคะ
หนึ่งไร่ก็ประมาณสักประมาณสัก100 ถุง
อ๋อ
ร้อยถุงไอ้ของ
100 กระสอบ
100 กระสอบของไอ้กระสอบไอ้อาหารนะครับ
อ๋อกระสอบอาหารสัตว์นะคะก็ประมาณ50กิโลได้ไหมคะ
ครับครับ ไม่ถึงครับประมาณ20 กว่าโล
อ๋อประมาณ25กิโลเนาะ
25 กิโล
ประมาณ25ต่อกระสอบจะใช้สำหรับหนึ่งไร่ทั้งหมดประมาณ100กระสอบนะคะ
ครับประมาณ
แล้วก็จะปั่นแล้วก็โคโดมาใช้เท่าไหร่คะไดโคโดมา
มัน <coughs> มันแล้วแต่ของบริษัทครับส่วนมากก็จะผสมน้ำแล้วก็เอ้ยหรือว่าเป็นผง
อ๋อ
โรยก็ได้ ครับ
เราจะสะดวกแบบน้ำเราก็ใช้ได้
ครับแบบผม
สะดวกแบบเป็นผงเราก็สามารถปั่นไปกับปุ๋ยคอกได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อดีมากเลยนะคะ อ่า
ถ้าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวกใช้พวกสารเคมีก็จะเป็นพวกเมทาลิกซิล
อ๋อเมทาลิซิล
เมทาลิกซิลครับแล้วก็พ่นพ่นดินแล้วก็ปั่นไปกับปุ๋ยเลย
เราป้องกันตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
มันจะมีเสี้ยนดินมีแมลงมี
อันนี้เป็นรากเน่าครับ
อ๋อกันรากเน่าอย่างเดียวเหรอคะ
ครับกันรากเน่า
ตัดรากเน่า
อ๋อดีมากเลยค่ะ
รากเน่าโคนเน่านะครับเพราะพริก
ค่ะ
ส่วนมากถ้า เจอปัญหาพวกชื้นแฉะหรือว่าช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยจะมีปัญหาพวกช่วงพวกรากเน่าเป็นหลักครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วกี่เดือนเก็บผลได้คะเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือน
2 เดือนครึ่งถึง3
อ๋อ
เดือนเราจะได้เก็บผลผลิต
ไม่นานนะคะเดี๋ยวก็ได้เก็บ
อืม
ค่ะ
ผลค่ะ
ต้นหนึ่งต่อกิโลนะคะคุณพี่อย่าลืม
ค่ะโอ้ดีมาก
ถ้าดกจริงๆได้ครับต้นละกิโลเลย
ได้
ถ้าสมบูรณ์มากก็
ถึงไม่ได้เราก็
อืม
มันก็ถือว่าผลผลิตสูงนะคะ
ช่วงนี้ราคาดีช่วง
ค่ะ
แล้วเขาจะอยู่ไปกับเราไปเรื่อยๆนานเท่าไหร่ล่ะคะ
หน้าฝน ส่วนมากถ้าเป็นปลูก
อายุการเราจะต้องเก็บผลผลิตของเขาประมาณ เขาจะให้ผลผลิตเรานานแค่ไหนคะกี่เดือน
จริงๆถ้าบำรุงดีๆนะ8 เดือนได้นะครับ
โอ้
โอ
8
ได้เลย
้
เดือน
ครับถ้าบำรุงดีๆแต่ถ้าส่วนมากถ้า
มากมาก
ถ้าปลูกไปสักพักหนึ่ง
ค่ะ
เก็บส่งพ่อค้าเป็นหลักอย่างเงี้ยเขาก็จะ
ค่ะ
อยู่ประมาณ3-4 เดือน
อ๋อถ้าเก็บเยอะๆใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเรา ใช่ครับ
ก็ประมาณเอาอย่างนี้ดีกว่า3-5 เดือน
ประมาณนั้นได้
เราดูแลเขาดีๆเราก็ได้ผลผลิตสูง แล้วเขาก็จะแข็งแรง ต้นพริกเราก็จะอยู่ได้นานเราดูแลดีๆนะคะเราบำรุงเขา
ครับ
เราก็จะอยู่เขาก็จะดูไปได้เรื่อยๆนานนะคะ ประมาณ5 เดือน ที่ว่าปลูกไปปัญหาของเขาจะมีอะไรบ้างคะหลังจากเราปลูกแล้วจะเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ปัญหานี้ช่วงถ้าจะเป็นโดยพื้นฐานของพริกแล้วนะครับก็จะเป็นพวก รากเน่าโคนเน่านี่แหละครับเป็นหลักแล้วก็
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นรากเน่าโคนเน่า
เหี่ยวเขียวเหี่ยวเขียว นะครับ
ที่เจอเมล็ดที่เวลาเราปลูกตามบ้านเราอะค่ะ ปลายๆมันจะแห้งไปเลยใช่ไหมคะคุณพี่
เหี่ยวเขียวยอดมันจะเหี่ยวเ
เกิดจากอะไรคะ
มันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรอะคะ
ขาเรียก เหี่ยวเขียวมันพวกเชื้อแบคทีเรีย
เหี่ยวเขียว
ครับ
อ๋อ
เพราะ เชื้อแบคทีเรีย
ครับแล้วก็ถ้าเป็น
แบคทีเรียเข้าไปในลูกมันเข้าไปในเม็ดมัน
พวก ครับพวกแมลงก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนระบาด ครับพวกผีเสื้อกลางคืนพวกหนอนผีเสื้ออย่างนี้ครับ
อ๋อ ค่ะแต่
จะระบาดช่วงหน้าร้อน
ถ้าเป็นฤดูแล้งเราต้องระวังพวกผีเสื้อแล้วก็ตัวหนอนพวกแมลงต่างๆนะคะ
ครับ ช่วง
แต่ถ้าเป็นหน้าฝนล่ะคะ
หน้าฝน
รากเน่า
น้อยครับน้อยแต่
ส่วนมากจะไม่เป็นไร
ส่วนมากก็จะเป็นพวกรากเน่าโคนเน่าถ้าช่วงหน้าฝน
ค่ะให้ระวังรากเน่าโคนเน่าเฉยๆ
เราก็มี
ครับ
แต่ถ้า รากเน่าโคนเน่านี้ถ้าเกิดเรายกร่องไม่ให้ ป้องกันได้ไหมคะ
ก็ได้ครับ
ได้ระดับหนึ่งใช่ไหม
ได้ระดับหนึ่งได้ระดับหนึ่งเพราะว่ายังไงเราก็ต้องป้องกันอยู่แล้ว
อ๋อแล้วได้ระดับหนึ่ง ใช่ค่ะ
ต้องป้องกันอยู่
ใช่ ถ้าได้ลงแล้วก็คือไปพรึด <chuckles>
ครับ
แป๊บเดียวไปหมดเลยเราต้องดูแลเขาดีๆแม้แต่โรงเรือนของเรานะคะดูนะคะ เราก็จะใส่มุ้งกันแมลงให้เขานะคะดูนะคะ
ตอนนี้กำลังเริ่มทำ
ใช
ยัง่ไม่สำเร็จสมบูรณ์
ค่ะเพราะว่าเราเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่ม
เพิ่ง
นะคะ
ทำครับเพิ่งเริ่ม
เริ่มทำ
ค่ะเพราะว่าตรงนี้เราเป็นเพิ่งจุดเริ่มต้นของเราตอนนี้ตลาดต้องการมากนะคะ
ครับ
ตอนนี้น้องกล้าพันไม้ไม่ทันเลยนะคะ
ก็ ชุดสองชุดสามก็กำลังเตรียมขึ้นครับ
ค่ะตอนนี้ถูก
ชุดสองชุด
ก็
จองไปหมดแล้วนะคะตอนนี้จะพาดูคือ จองไว้หมดแล้วค่ะ12,000ต้นนี้คือจองหมดแล้วค่ะ ค่ะ อาจจะมีอะไรแนะนำคนที่สนใจจะมา
จอง
นำกล้าพันธุ์ของเราไปลงแปลงมีอะไรแนะนำ ขั้นแรกเลยค่ะ
คือถ้าพูดถึงนะครับถ้าจะปลูกพริกจริงๆเนี่ยเราก็ต้อง
ค่ะต้องเตรียมอะไรบ้าง
ดูตลาดก่อนเบื้องต้น
อ๋อดูตลาด
ครับความต้องการของตลาดว่า
อ๋อค่ะ
ตลาดเขาต้องการแบบไหนพ่อค้าต้องการแบบไหน
ค่ะ
<coughs> อันนี้คือ
ดีมากเลยค่ะ
ปัจจัยสำคัญเลย
ปัจจัยหลักของเราก็คือ ต้อง
ต้องเลือกพันธุ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาด่
ใช
ครับ
ค่ะ ดีมาก
แล้วก็
ต้องเลือกพันธุ์ที่ตลาดต้องการ
ครับหลังจากนั้นเราก็เตรียมดินเตรียมแปลงแล้วก็คำนวณต้น
ค่ะ ค่ะเตรียมแปลง
เราจะปลูกประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
ต่อไร่อะไรประมาณนี้
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เตรียมดินแล้วก็เตรียมต้นกล้า
ค่ะ
ก็ตาม ตามโปรแกรมนะครับมันก็จะมีการให้ยาการให้ฮอร์โมนอะไรต่างๆตามระยะเขา
ค่ะ ค่ะ แล้วอยากจะ ค่ะแล้วอยากจะทราบว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาสมมุติว่าวันนี้พี่ไปเก็บใช่ไหมคะ
ครับ
เก็บมาแล้วอีกกี่วันถึงจะเก็บได้อีกคะ เก็บได้ทุกวันไหมคะหรือ2-3 วันหรือ1 อาทิตย์
จริงๆถ้าเป็น <coughs> ชาวบ้านทั่วไป เขาจะ ทยอยเก็บทีละน้อยนะครับขายเป็นรายวันก็ได้หรืออาจจะเก็บ
อ๋อ
นี่ก็ได้แต่ถ้าจะ เก็บแบบนั้นเว้นควรเว้นประมาณ3 วัน
3 วัน
3 วันเก็บครั้ง
แต่เวลาเก็บเราจะเอาลูกที่โต เอาลูกที่โตสมบูรณ์ที่สุด
ใช่ครับแก่
แล้วมันก็จะมีดอกไล่ๆกันมาแต่ละรุ่นใช่ไหมคะ
ตรงนั้นเราก็ต้องบำรุงขึ้นมาอีกชุดสองครับชุดสอง
เออ เราก็เก็บลูกโตก่อนไปขาย
ครับ
แล้วอาจจะเก็บทุกวันก็ได้แล้วแต่เราใช่ไหมแล้วแต่เขาตลาดต้องการ
แล้วแต่เรา ใช่แต่ส่วนมากแถวบ้านเรานี่ยังเก็บรายวันอยู่
ค่ะ ส่วนมาก อ๋อ
เก็บวันต่อวัน
ค่ะเพราะ
แต่ถ้าเป็นตลาดพ่อค้าใหญ่เนี่ยเขามาเอายกแปลงเนี้ยเราก็ต้องเก็บทีเดียวเลย
เลอ
ครับเพราะได้อายุการเก็บเกี่ยวแล้วก็
เก็บ
เก็บหมดแปลง
ทีเดียวไปเลย
ครับแล้วก็ตรงนี้จะดีอย่างเพราะว่าต้นพริกเราจะไม่โทรม
อ๋อ มัน อ๋อเห
อืม
ไม่ต้องไปรบกวนเขาบ่อย
รอคะอันนี้คือจุดดีของเขา
ไม่ต้องไปรบกวนเขาบ่อย
อ๋อ
เก็บครั้งเดียวรอบเดียวก่อน
เพื่อให้เขาฟื้นตัวแล้วก็ให้
ใช่ เขาปรับ
ออกดอกใหม่อีกชุดสองอะไรประมาณ
อ๋อ
ชุดสอง
ไม่ต้องไปรบกวนต้นเขา
ค่ะ
ครับครับอันนี้จะดี
ก็คือเก็บเป็นรอบเป็นรอบ
เป็น
จะ
ไป
รอบ
ดีกว่า
อันนี้เป็นสิ่งดีนะคะที่น้องเขาแนะนำมาค่ะ
ครับ ครับแต่ถ้าบ้านเราทั่วไปอย่างเงี้ยก็2
สิ่งดี
เก็บทุกวัน
วัน 3 วัน
อ๋อ
เก็บทุกวันมันไม่ดีต้องเก็บ
ใช่
ทีเดียวเสร็จ
ค่ะเก็บทีเดียว
เป็นรอบ
ให้พ่อค้าเขามารับไปเลย
แต่ตรงนั้นเราก็ต้องมี
หลังจากนั้นเราก็บำรุงเขาไว้
ค่ะ
เราต้องมีพ่อค้าต้องมีตลาดต้องรองรับเรา
เก็บแล้ว เออ
ค่ะ
อย่างทางกลุ่มเนี้ยก็
ก็เป็นรายได้ที่ดีเลยนะคะ
จะมีอยู่ ครับ
ค่ะ
ทางกลุ่มก็จะมีตลาดอยู่
เป็นรายได้ดีมากเลย
ค่ะ อืม ตอนนี้กล้าพันธุ์ตรงนี้นะคะคิดว่าต่อไปอนาคตจะเป็นยังไงบ้างคะ เราจะทำเพิ่มขึ้นหรืออย่างไรคะ
ตอนนี้
ทำเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
ตอนนี้
ตอนเนี้ย
ที่ กำลังทำนะครับใช้วัสดุธรรมชาติไม้ไผ่
อืม
ค่ะ
แล้วก็
มีอะไรเราก็เอาทำเนาะ
ค่ะ
ของที่เหลือใช้
ทำโรงเรือนดีมากเลยนะคะโรงเรือน
เออ ใช่ดีมากค่ะ
ที่เรามีนะคะเราจะทำลดต้นทุนนะคะตอนนี้ดีมากๆนะคะน้องออกแบบ
ตัวนี้ก็ใส่ได้ประมาณ 30,000 ต้น
โอ้หมดนี้ก็คือ30,000ต้น
จ้ะ
ครับ
นะคะโรงเรือนของเรานะคะ
ก็อนาคตก็จะ ทำ ขยายอยู่ครับแล้วแต่ลูกค้าว่าถ้าลูกค้า
ขยายออก
เพิ่มขึ้นผมก็ขยายตามลูกค้าแหละครับก็มีโครงการ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่
ดีมากค่ะ
แต่ว่าเราจะไม่ได้ทำแบบนี้ชนิดเดียวนะคะ
จ้ะ
ใช่
ในอนาคตเราก็จะ
มีพันธุ์มะเขือด้วยค่ะ
เพิ่มเรื่อยๆค่ะชนิดอื่นๆ
พันธุ์มะละกออย่างนี้ค่ะ
ตามตลาดต้องการนะคะคุณพี่
ค่ะ จ้ะ
หลักๆก็จะ
ค่ะ
ดีมากค่ะ
เป็นพวก
ค่ะ ค่ะ สรุปนะคะก็จะปิดคลิปให้แล้ว สรุป
ถ้าใครสนใจก็
ถ้าใครสนใจ
ติดต่อได้เลยนะคะ
ครับครับตอนนี้กำลังจะตั้งเพจนะครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
เกษตรต้นกล้านะครับ
ค่ะ
ก็รอดูอีกสักพักหนึ่งก็คงจะมี
ค่ะให้
อัน
จะ
เราพร้อม
นี้
ติดตามทาง
ก่อนเนาะ
YouTube ครับ
ไม่ให้เราพร้อมก่อนเนาะ
ถูกครับ
สรุปแล้ว
เราค่อยทำ
ถูกครับ
ชื่อพันธุ์อะไรนะคะพริกเนี้ย
อัมพวาโกครับ
อัมพวาโกนะคะ
อัมพวาโกนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะทำเพจทำอะไรเพิ่งเริ่มต้นนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไป
ฝากด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะหวัดดีค่
ฝากด้วย ท่านนี้
ขอบคุณครับสวัสดี
ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากจ้ะ